ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดาอยู่ที่ Terminal 21 กำลังจะดูหนัง รอเจ๊สองคนยังไม่มาเลย เซ็งมาช้าก็เลย ตอนนี้กำลังอยู่ที่ Ice Monster ไม่ได้กินตั้งนานแล้ว Ice Monster Ice Monster เห็นไหม สั่งมาเรียบร้อยแล้ว กินเมื่อก่อนชอบมาก กินที่สยาม สั่งมาเรียบร้อยแล้ว เป็นสตรอเบอรี่กับ มะพร้าวกะทิ มาหม่ำรอเจ๊กัน กินอะไรก่อนดีมะพร้าวกะทิแล้วกัน มะพร้าวกะทิจืดอ่ะ ต้องกินตัวนี้ ทำไมจืดจังเลย เดี๋ยวลองชิมใหม่ ไม่ได้กินตั้งนาน อร่อยนะ แต่เหมือนจืดจืดจืดอ่ะ ทำไมจืดอ่ะ จืดมากเลยอ่ะ หอมว่ะ เอ้ย หอม นมอะไรนะ แต่มันจืดอ่ะ เอ๊ะ ทำไมจืดจังเลย งง ไม่หวานเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ แล้วก็เห็นใส่น้ำตาลนะ เอ้ยเห็นใส่น้ำ ไม่หวานอ่ะ เกิดอาการงง ที่ไม่หวาน หวานน้อยมากเลย มะพร้าวกะทิ ทำไมไม่หวานก็ไม่รู้อ่ะ หวานแต่หวานน้อยมากๆอ่ะ เดี๋ยวนี้เขา ไม่ให้กินหวาน <laughs> หรือจะกินหวานมากจนงง เมื่อก่อนมันพอดีมันกำลังดีทำไมอันนี้หวานน้อยงงอ่ะ ตรงนี้เริ่มหวาน เดี๋ยวพาไปดู หน้าตู้ เลือกไม่ถูกเลยจะกินอะไรจะกินนี่ เนี่ยมีตามไซส์ ก็ มันหวานน้อยกว่าเมื่อก่อนมากเลยอ่ะ จริงๆนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดไปเอง ถ้าหวาน กว่านี้นิดอร่อยมากๆเลยอ่ะ เพราะว่า ice monster แสดงว่าเป็นอะไรที่ อร่อยมากๆ สงสัยคนทำเห็นว่าจะอ้วนละก็เลยแบบ ใส่หวานน้อยให้มั้ง มันหวานน้อยจริงๆนะ เขาลืมปะเนี่ยเขาลืมใส่แบบ ใส่หวานหรือเปล่า แต่ก็โอเค เมื่อก่อนไปกินทุกอาทิตย์อะคลั่งมากชอบมากเมื่อก่อนยังไม่ค่อยมีแนวนี้แล้วแบบ แล้วมี ice monster แล้วแบบมันอร่อยจริงๆอะ มาถ่ายให้ดูเล่นๆระหว่างรอเจ๊ กับ ice monster ที่หวานน้อย เห็นแล้วดีใจอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยอ่ะไม่รู้ว่ายังมีอยู่ที่ไหนบ้างอ่ะ แต่นี้ Terminal 21 ชั้น 5ไปแล้วดีกว่ากินต่อก่อน เดี๋ยวขอใส่นมเพิ่มดีกว่า ไปละบ๊ายบาย